อือ
ไม่ถอนหายใจ
ถอนหายใจเบื่อ
ถอนหายใจแรงอ่ะ
จะไปเล่นกับพี่ขาม
ดูทำเป็นถอน
นะมะขามทำอะไรมะขามทำอะไร
คนขยะแล้ว
มะขาม ลงมา โอ้โหร้ายอะเราอะ
ถามเปล่าถามเปล่าซะหน่อย
ทำเป้าเหรอไม่เห็นอะ
ถามเปล่าซะหน่อย
อันนี้กินได้อะเปล่าไม่ ถ่ายไปถ่ายมากินได้อะเปล่า จ้องแล้วจ้องแล้วจ้องที่ประตูแล้ว พี่เมฆพี่มาร์คจะซื้อไอติมมาฝากขามกับจูมไหมอะ
ได้ยิน <laughs> ได้ยินว่าจะซื้อไอติมมาฝากขามกับตูม
<laughs> ได้ยิน
เล่ๆเลย
ได้ยินว่า ว่าพี่มาร์คจะซื้อไอติมมาฝาก ไอติมแตงโม <laughs> จูมรอนะจูมรออยู่นี่นะ ได้ยินได้ยินเสียงนั้นนะได้ยินเสียงพี่มาร์ค <laughs> จูมรอนะ เอาไปแล้ว จูมรอหน้าประตูแล้วกัน ส่วนพี่ขามนั้น นะเช็คอินรถแม่แล้วก็อยากเช็คอินรถนาอีก
ลายกา
แม่ครับ จูมาสนใจแต่ของกิน พี่เหรอ สนใจแม่ครับ รักแม่ครับ ไง ไหนรักแม่ไหมโอ้รักแม่ พี่หล่อไหมครับทุกคน มาแล้ว
อุ้ยอุ้ยระวัง มาค่ะมาจูมมาเร็ว
มาตูมาแล้วตูมาแล้ว
มาเร็วมาค่ะนะ
เอ็มาหันนะมาหันนะ
มาค่ะมานี่ก่อน
แล้วก่อนเดี๋ยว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 ได้ไอติมเดี๋ยวได้ไอติม
จุ่มมาค่ะนะถ้าอยู่กับนาได้กินไอติมนะอ้าว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอาไหม
ขามขามมาเร็วขามขามมาเร็ว
มาค่ะมาหานะ จุ่มมาหาแม่มาเร็วมาเร็วมาเร็วมากอดกันมานี่ก่อนมานี่ก่อน
อืมไม่สนใจอ่ะอะ สนใจไอติมมากกว่า อันนี้ตูมา พี่มาจะซื้อไอติมมาให้กินหรือเปล่านะ ได้หรือเปล่านะ ไอติมได้ไหม
เฝ้ารอไอติมเฝ้ารอไอติม
ไม่รอไอติมหรอ มาแบ่งกันเลยพี่ทันทันเอาไอติมมาแบ งจูมเลย ขยะ ไม่ได้น้องกินไม่ได้
มาเล่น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 เอามาเผื่อแล้ว
มามาอย่าเพิ่ง โอเคโอเคป่ะ ให้เราไอติมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอะไรเนี่ยเข้ามา อย่าเพิ่งไป
เร็ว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 รีบปิดเร็วรีบปิดเร็ว โอเค
โอเค
ดูพี่มาร์ค
เอาไปกินไอติมกันได้
วุ่นวายมากเด็กก็วุ่นวาย
แม่ไอติมแตงโม
ไม่รู้ว่าซื้อมาให้มันครบร้อย
พี่มาร์คใจดีจังเลย เดี๋ยว
ขี่หัวแม่ดีกา
มันต้องพร้อมกันแม่แม่แกะพร้อมกันก่อนให้แม่ชิมก่อนได้ไหม ชิมก่อนได้ไหม
ชิมก่อนได้เลย
อยากยากเดี๋ยวมันต้อง
แน่ ต้องต้องกินให้เหมือนกันด้วย ไม่งั้นเดี๋ยว
ห้า เดี๋ยวเดี๋ยวห้าสี่สามสองหนึ่งอ่ะ
อ่าฮะมันแซ่บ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 
โอ้นี่จะกินทั้งอันไม่ได้ลูกค่อยๆเลีย
หนูว่าหนูกินไอติมหนูกินแตงโมแหละลูก
กินแตงโมกินแตงโมอุ้ยอร่อยจังเลย ตูมตูมอันนั้นของพี่ขามลูกของพี่ขาม
พี่ขามทำหักพี่ขามทำทำหลุดจากปาก ตุมเลยจัดการให้
กินเป็นเนี่ย <laughs> จูมกินติมเป็นไหม
แต่มันหนาวอยู่นะแม่นะ
เออวันนี้
มันก็หนาวอยู่นะแม่นะ
ใช่
ขามจะขี้หนาวนิดนึงนะแม่นะ ก็เลยแบบต้องกินช้าๆไม่เหมือนจูม
เออ
จูมมันบาดคนโลกขั้วโลกเหนือ <laughs> ไอ้แชบแชบจูมก็แชบขามก็แชบ
อืมโอ้กินเป็นจ้า
มาบ้านนี้นะคะไม่พ้นกิน กินเก่งเหลือเกิน มาจุไอ้มะขามเปลือกร่วงอะลูกกินด้วยสิ
<laughs> มันเขียวมันเป็นเปลือกนะกินไม่ได้ รู้จักการรู้จักการรูดไอติมด้วยนะจ๊ะบอกให้
อ้าว จูมจูมแพ้พี่ขามได้ไงจูม
มันเย็นนะนะมันเย็นฟัน
หนูชอบความเย็นอ่ะไม่ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวแล้วเบือนหน้า
เดือนหน้าละ
เย็นฟันเหลือเกิน เอากินเปลือกมาลูกเออ
เออ แม่จะไม่บอก
อ้าวแม่นอกรอบ
<laughs> แม่จะไม่บอก
ขามรูดซะเลยลูก
ช่วงช่วงช่วงเวลาอันนั้นลูกเร็วเร็วรีบกินลูกเมื่อกี้จุ่มกินของขามเดี๋ยวละอันนี้ของเรา ไม่ได้แม่มันเข้าปากขามแล้ว
อันนี้คือของน้องจูมนะ ขาม
เลีย
ระหว่างที่น้องแบบเก็บเศษเก็บอะไรที่ร่วงร่วงอยู่กับพื้น
มันต้องเลียไง
ขามจัดการให้เรียบร้อยแล้ว
เลียเลียเลียนะไอติมมัน
ขาม พี่ขามเมื่อกี้พี่ขามร้องทำไม
จุ่มไม่กินแล้วจุ่มเบื่อแล้วจุ่มไม่กิน
จูมงอนแล้ว
ไปแล้วไปได้
จูมไม่ได้ชอบเท่าไหร่หรอกไอติมอ่ะ
ก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่หรอก
ก็กินกินไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ
เออ อ่ะนี่ของจูมา
อะจูม อย่าเป็นหวัดอ่ะเห็นไหมพี่เมฆกินแล้วก็ไอ พี่ทันทานกินแล้วก็ไอ
อืม
มาจูมกินจะไอไหม
ไม่ หมด มะจุ่มกินนะหมด มะขามแย่งไปก็ไม่
อ่ะ
มะขามแย่งไปก็ไม่กิน
โอเค <laughs>
ห่วงอีกแล้วก็ห่วงด้วยนะเอาไป
วันนี้มีแก๊งเด็กนะคะแก๊งหมาและแก๊งเด็กของเรา
พี่ๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มะขามมะตูมด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมะขามมะตูม เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบายฮะ